You make me feel so.
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ช่อง glodsport.com กันนะครับ แม็กไกวร์โรนัลโด้เป็นตัวอย่าง วารานสรรเสริญเอริค เทน ฮากผู้นำตัวจริง กล้าตัดสินใจเด็ดเดี่ยว ราฟาเอล วาราน เซนเตอร์แบ็กแชมป์โลกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมายกย่อง ความใจเด็ดของเอริค เทน ฮากผู้จัดการทีมชาวดัตช์ที่กล้าตัดสินใจและพร้อมรับผิดชอบ โดยเจ้าตัวแสดงให้เห็นถึงบุคลิกแบบนี้ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาร่วมงานในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดกุนซือชาวดัตช์แสดงความชัดเจน แบบไม่มีกั๊กในหลายๆเรื่องทั้งการปรับแท็กติกทีมหรือการดรอปคริสเตียโน โรนัลโดกระทั่งล่าสุดเจ้าตัวจัดการริบปลอกแขนกัปตันทีมของแฮร์รี่แม็กไกวร์และมอบให้บรูโน่ เฟอร์นันเดสรับหน้าที่เป็นผู้นำฤดูกาล 2023-2024 และวารานยอมรับว่าเทนฮากเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ชัดเจน และสิ่งนี้เขาแสดงให้เห็นตั้งแต่วันแรกที่ได้รับการแต่งตั้งให้กุมบังเหียนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาต้องการให้ทีมเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น และเขาเป็นผู้นำดังนั้นเขาต้องแสดงตัวตนของตัวเองออกมาเขาไม่เคยกลัวที่จะตัดสินใจและพร้อมรับผิดชอบนั่นเป็นสิ่งที่เราคาดหวังจากผู้จัดการทีมเขาทำให้เห็นแล้วดังนั้นผมคิดว่าด้วยอะไรหลายๆอย่างคุณต้องแสดงให้เห็นเป็นตัวอย่างเขารู้ถึงสิ่งที่เขาต้องการอย่างชัดเจนเขาแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งแต่วันแรกเรารู้ถึงสิ่งที่เราต้องทำและจุดหมายที่เขาต้องการไปให้ถึงทุกอย่างมันชัดเจนสำหรับนักเตะและทีมเรามีความสัมพันธ์ที่ดีเยี่ยมกับผู้จัดการทีมคนนี้แนวรับชาวฝรั่งเศสกล่าวเอาละครับฤดูกาลหน้าผลงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเป็นยังไงก็โปรดติดตามกันต่อไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง glodsport.com ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ